ลำดับต่อไปเมื่อเราสวดมนต์แล้ว <coughs> ก็ตั้งอกตั้งใจนั่งเจริญสมาธิเจริญสติเจริญปัญญาของเรา ไม่ต้องไปสนใจเรื่องข้างนอกเรื่องข้างนอกเป็นเรื่องภายนอกไปเราสนใจ ในเรื่องของเรา <coughs> เสียงมันก็เป็นอุปสรรคในการ ปฏิบัติ ได้ยินก็สักว่าได้ยินเราไม่ต้องไปตามไปสนใจว่ามันเป็นเรื่องอะไรมัน อะไรอะไรเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ ตามดูแต่ไม่ตามไป ได้ยินแต่ไม่สนใจเรื่องนั้น ได้ยินสักว่าได้ยินก็ทิ้งไปไม่ต้องไปสนใจเรื่อง ที่ภายนอกของเราเอาหน้าที่ของเราเป็นหลัก <coughs> เป็นธรรมชาติของเขาเขาก็ ทำหน้าที่ของเขา เราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ตามดู ไม่ต้องตามไปเสียงต่างๆเข้ามากระทบไม่ต้องตามไปกับเสียงนั้น เราก็กลับมาทำสมาธิของเราต่อ ขาขวาทับขาซ้ายนั่งกายตรงมือขวาทับมือซ้าย นั่งกายตรงจะตรงสติมาก ปรับร่างกายของเราเลือกที่ท่านั่งที่ว่าเราเนี่ยจะ นั่งได้อย่างสะดวกสบาย <coughs> เมื่อปรับร่างกายของเราแล้วก็มาปรับที่ใจของเรา <coughs> ธรรมชาติของจิตมันชอบไปคิดไปนึกไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็ สูดลมหายใจเข้าลึกๆเบาๆสบาย สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด จะได้ไปหล่อเลี้ยงเลือดของเราจะได้สูบฉีดพวกเลือดลมพวกอะไรนี้ จะได้สูบฉีดทำให้ร่างกายเราสดชื่น เสร็จแล้วก็ท่องว่าพุทหายใจออก สูดลมหายใจแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกก็ท่องว่าโธทำอยู่อย่างนี้แหละเหมือนกับทุกวัน เอาแบบนี้นะอย่าไปทิ้งทำเรื่อยๆ ไป เดี๋ยวคำตอบมันก็จะอยู่ในจิตในใจของเรานั่นแหละความสงบเป็นยังไงโอ้เบาอกเบาใจสบายอกสบายใจ เป็นยังไงของเราเนี่ย บางวันแล้วก็ ไปสนใจเรื่องมัน แต่ละเรื่องแต่ละอย่างเราไปเอาแน่นอนกับมันไม่ได้ เรื่องนั้นเข้ามาเรื่องนี้เข้ามาไปเอาจริงเอาจังไม่ได้มัน ทุกอย่างมันติดในโลกของสมมุติ <coughs> ได้มาใช้ไปได้มาใช้ไป ชีวิตของเราถึงไม่ร่ำไม่รวยก็พออยู่พอกินไม่เป็นหนี้เป็นสิน อยู่สุขสบาย ไม่เจ็บไข้ปวดร้อนไม่มีหนี้ ไม่โดน หนี้ตามทวง พอใช้ทำบุญทำทานไปสร้างอบรมความงามความดีเราไปในแต่ละวันนี้ชีวิตอย่างนี้ก็น่าจะเพียงพอกับเรา ทรัพย์สินเงินทองมากมายเรามีไว้ก็ไปไม่ได้ถ้าคน ไม่รู้จักสละมาทำบุญทำทาน ก็เก็บไว้ ให้ลูกให้หลานตัวเองก็ไม่ได้ใช้แต่มีขี้เหนียวไว้อย่างนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ พอใจในสิ่งที่เรามีพอดีในสิ่งที่เราได้พอใช้ในสิ่งที่เราเป็น ร่มเย็นในสิ่งที่เราเป็นอยู่ พอดีพอดีความพอดี ความพอดีพอเพียง มันจะก่อเกิดความสุขถ้าเรารู้จักทางสายกลางคือความพอดีเราก็มีข้าวกิน มีที่พักอาศัยหลบแดดหลบฝน <coughs> มี ที่ทำไร่ทำนาก็ไม่ได้ไปลำบากขาดแคลนอะไรเลี้ยงชีวิตไปวันประกอบสัมมาอาชีพอย่างสุจริตแล้วก็อยู่อย่างกับครอบครัวของเราอย่างอบอุ่นอยู่กับลูกกับหลานทำชีวิตให้มันสบายๆไม่ต้องไปหวังอะไรมากมาย ชีวิตนี้ไปหวังอะไรกับมันไม่ได้ในชีวิตของเรา มันไม่แน่ไม่นอน ก็นั่งทำสมาธิไปเรื่อยๆ เมื่อวานก็ได้ ปรารภในเรื่องของมงคลชีวิต ไปแล้วทั้งหมด 7 มงคล เมื่อวานนี้ก็เป็นมงคลที่7เกี่ยวกับผู้เป็นพหูสูต บุคคลประพฤติปฏิบัติแล้วนี่ สิ่งที่เราศึกษาเรียนรู้นี่ ก็นำไปปฏิบัติเมื่อไปปฏิบัติแล้วความ เป็นมงคลเป็นสิริมงคลความเจริญก้าวหน้าความงอกงามในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นสำหรับวันนี้ก็ถึงมงคลที่8ในมงคลที่8นี่ท่าน ก็บอกว่าในมงคล ชีวิตนี่ มงคลที่8ก็คือเป็นผู้มีศิลปะ เป็นศิลปะ คำว่าเป็นผู้มีศิลปะนี่ ไม่ใช่เป็นศิลปินศิลปะคำว่าศิลปะนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเหมือนนักวาดภาพเป็นศิลปินศิลปะ วาดภาพเหมือนกับศิลปิน ที่เขา ว่าตัวเองมีศิลปะศิลปะอย่างนั้นก็มีอยู่แบบหนึ่ง แต่ในคำว่าศิลปะนี่ เป็นผู้มีศิลปะก็คือ แปลว่าการแสดงออกมาให้ปรากฏขึ้นได้อย่างงดงามน่าพึงชมก็หมายถึง การฉลาดทำ ก็คือ การกระทำนั่นเอง ในพหูสูตรนั้นเนี่ยผู้ฉลาดเนี่ย รู้เรียนรู้ในหลักวิชารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยรู้ว่าอะไรทำอย่างอะไร ส่วนศิลปะเนี่ยเป็นความสามารถในทางปฏิบัติก็คือสามารถนำความรู้นั้นมาใช้ให้บังเกิดผลได้คนที่มีความรู้นั้นไม่ว่าจะ มีศิลปะ อย่างไรเนี่ยเช่น ผู้รู้ในเรื่องการทำกับคงกับข้าว การก่อฟงก่อไฟ การ ทำสิ่งต่างๆที่เป็นหลักวิชาการที่ตนเองได้เรียนมาได้เรียนมาศึกษามาเนี่ย ลักษณะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่า บุคคลที่ศึกษาเล่าเรียนมาเนี่ย เช่นรู้ว่าอย่างโน้นอย่างนี้ทำวิธีทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้ฉลาดรู้แต่ยังไม่เป็นผู้ฉลาดทำเรื่องอื่นๆเช่นไม่ว่าจะเป็นการขับรถเตะตะกร้อว่ายน้ำทำกับข้าว ก็ ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยก็รู้ในหลักทฤษฎีอย่างเดียว ถ้ามีความรู้เขาก็เป็นคนแค่ฉลาดรู้แต่ยังไม่เป็นผู้ฉลาดทำก็คือยังไม่ลงมือทำยังไม่ ปฏิบัตินั่นเอง คำว่าศิลปะเนี่ยท่านก็ แยกว่า ศิลปะนี่สามทางก็คือศิลปะทางกายก็คือการฉลาดทำ เช่นเป็นช่างต่างๆช่างทองช่างเครื่องช่างวาดช่างออกแบบช่างปั้นช่างภาพช่างพิมพ์รวมทั้งฉลาดในการทำอาชีพอื่นๆเช่นการทำสวนทำไร่ปลูกผักปลูก ผักพืชสวนครัวการเขียนหนังสือ ความเป็น คนที่มี การกระทำที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการกระทำทาง กายก็คือผู้ที่ฉลาด ทำก็คือเป็นผู้ช่างทำต่างๆนั่นเองนี่ก็คือเป็นศิลปะแขนงหนึ่ง ทางกาย และก็ทางวาจาก็คือผู้ฉลาดฉลาดพูดมีวาทศิลป์รู้จักเลือกพูดแต่สิ่งที่ดีเป็นประโยชน์สามารถยกใจของผู้อื่น พูดและผู้ฟังให้สูงขึ้นได้สามารถแนะนำพร่ำสอนใช้คำพูดเขาเรียกว่าวาทศิลป์ ใช้วาจาพูดในสิ่งที่ ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นแล้วก็สามารถยกพูดคำพูดเหล่านั้นนี่สามารถที่ยกจิตใจของคนนี่ให้สูงขึ้นได้นั่นก็คือทางวาจาหรือว่าวาทศิลป์นั่นเองแล้วก็สามก็คือเป็นผู้ มีศิลปะในทางใจก็คือฉลาดในการคิด มีสติสัมปชัญญะสามารถควบคุมอารมณ์ คิด ให้คิดไปในทางที่ดีคิดในทางสร้างสรรค์ คิดในทางที่ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น คำว่าศิลปะนี่จึงหมายถึง ในทาง นี้ก็หมายถึงคือคิดเป็นพูดเป็นทำเป็นก็คือพูดดี ทำดีคิดดีนั่นเองคำว่าศิลปะทางสามอย่าง องค์ประกอบของคนที่ มีศิลปะนี่ สิ่งที่ทำแล้วเนี่ยจัดว่าเป็นศิลปะต้องประกอบด้วย6อย่างที่ท่านว่า 1ทำด้วยความประณีตต้องตั้งอกตั้งใจทำอย่างประณีตละเอียดอ่อน ประการที่1นะแล้วก็2ทำให้สิ่งต่างๆนั้นมีคุณค่าสูงขึ้นสามารถสูงขึ้นจากของไม่มีคุณมีค่าให้มีราคาสูงขึ้น ยกระดับขึ้นนั่นเองแล้วก็3ทำแล้วส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์4ทำแล้วนี่ไม่ทำให้ กามพวกกามกำเริบนะ5ทำแล้วเนี่ย ไม่ทำให้ความคิดพยาบาทกำเริบไม่ การกระทำนั้นเนี่ยไม่ทำให้ความคิดอาฆาตพยาบาทในจิตในใจของตัวเราเนี่ยกำเริบแล้วก็6ทำแล้วนี่ไม่ทำให้ความคิดที่จะเบียดเบียนผู้อื่นหรือว่าเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลายนี้กำเริบนี่ก็คือผู้ที่มีศิลปะ คุณสมบัติของผู้สามารถมีศิลปะเนี่ย <coughs> หนึ่งนะต้องมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่จะทำรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่คิดคิดในสิ่งที่รักเนี่ย มีศรัทธามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่จะทำว่าจะเป็นสิ่งที่ดีจริง มีประโยชน์จริง มีใจรักที่จะทำและตั้งใจ มั่นว่าจะต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ มีศรัทธาในสิ่งที่เราทำนะประการที่หนึ่งแล้วก็ประการที่สองก็คือต้องไม่เป็นคนขี้โลภ รู้จักระวังรักษาสุขภาพของตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สามนี่ไม่ ต้องไม่เป็นคนที่ขี้โม้ขี้คุย คนอวดโอ่ไม่มีใครอยากจะสอนไม่มีใครอยากจะแนะนำ ไอ้พวกที่ <coughs> ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดแนะนำแต่ตัวคนอื่นแต่การกระทำตัวเองเนี่ย ไม่ค่อยดีคุยโม้โอ้อวดลักษณะอย่างนี้เนี่ยคนที่ มีความรู้ แต่ไม่ลงมือทำเขาก็บอกว่า ลักษณะคนที่ชอบคุยโม้โอ้อวดพวกนี้เนี่ย จนไม่มีใครอยากจะแนะนำจนไม่มีใครอยากจะสอน บอกแนะนำคำสอนเป็นคนพวกที่มี พวกนี้นี่มีแต่อวด อวดมัวแต่คุยโม้โอ้อวดใหญ่โตโมโหลาน มัวแต่คุยจนไม่มีเวลาฝึกฝนตัวเอง ใครพูดอะไรนี่ตัวเองรู้ทุกหมด ดีชั่วรู้หมดแต่ไม่อดไม่ได้เรื่องคนอื่นรู้หมดทั่วโลกทั่วจักรวาลรู้ทุกเรื่องแต่เรื่องของตัวเองนี่ไม่รู้ไอ้พวกเพศนี้ก็ ไม่เหมาะแก่ คนที่มีศิลปะ สี่นะ ต้อง เป็นคนไม่ขี้เกียจมีความมานะภาคเพียรอดทนขยัน มุ่งมั่น ที่จะทำในสิ่งนั้น ให้เต็มที่เต็มกำลัง และประการที่ห้าเนี่ยก็ต้องเป็นคนมีปัญญา รู้จักพินิจพิจารณาช่างสังเกต ดูที่เหตุสังเกตที่ผลหาเหตุหาผลหาความเป็นจริง ว่ามันเกิดจากเหตุอะไรติตองด้วยความคิดสติปัญญาของตนเอง บุคคลที่จะฝึกตนให้มีศิลปะเนี่ยนะก็ต้อง ฝึกตนให้เป็นคนช่างสังเกตรู้จักหาจุดเด่นจุด ด้อยจุดเสียในสิ่งรอบตัวเรา นะประการที่หนึ่ง อย่างในที่เคยเรียนมาก็เรียกว่าวิเคราะห์สวอตนี่สวอตก็คือ จุดอ่อนจุดแข็งจุดด้อย มีอยู่4อย่างนะ ข้อดีข้อเสียของมันวิเคราะห์หาเหตุหาผลทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วค่อยลงมือทำลงไป แล้วก็ต้องตั้งใจทำงานอย่าง ทุกอย่าง ที่มาถึงตนให้ดีที่สุดอย่าดูถูก หรือเกี่ยงงานงานหนักก็เอาเบาก็สู้อย่าดูถูกงานแล้วก็ต้อง ตั้งใจทำงานทุกอย่างด้วยความปราณีตละเอียดละออ ตั้งใจปรับปรุงงานให้ดีขึ้น ไม่ทำอะไรอย่างสุรุ่ยสุร่าย แล้วก็หมั่น ใกล้ชิดศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างจริงแท้ในสายงานนั้นสนใจเรื่องอะไรต้องศึกษา งานนั้นให้เกิดความช่ำชอง ให้เกิดความ ชำนิชำนาญในการกระทำนั้นๆแล้วก็ฝึกสมาธิอยู่เสมอ เพื่อให้จิตใจของเรานี่สงบผ่องใสให้เกิดปัญญา ที่จะฝึกและปรับปรุงตนเองให้มีคุณสมบัติของเป็นผู้มีศิลปะได้ การมีศิลปะเนี่ยก็ทำสามอย่างก็คือเป็นผู้ พูดเป็นคิดเป็น คิดดีพูดดีทำดีทางกายทางวาจาในศิลปะต่างๆที่เราทำ แล้วก็ ตั้งอกตั้งใจทำในสิ่งนั้นนี่ให้มันเกิดคุณเกิดค่า ให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเราเอง ทำอะไรนี่อย่าไปหลอกแหละนะคนที่มีศิลปะ ในมงคลของพวกนี้นะเมื่อเรามีศิลปะความรู้ต่างๆแล้วมาประกอบสัมมาอาชีพเนี่ย ทำสิ่งนั้น ให้เกิดคุณเกิดค่าให้เกิดประโยชน์กับตัวเราเองเนี่ยมันก็เป็นมงคลชีวิตของเราอย่างเราประกอบสัมมาอาชีพเนี่ย ถึงอาชีพของเราจะไม่สูงส่งเหมือนกับ พวกข้าราชการ เป็นใหญ่เป็นโตเราก็ภูมิใจในหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราเนี่ย ทำอะไรเนี่ยก็ตั้งอกตั้งใจทำ อย่างเป็นผู้มีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการศิลปะทางกายศิลปะทางคำพูดศิลปะทางใจเนี่ย ถ้าเรานำสิ่งนั้นมาประกอบสัมมาอาชีพแล้วเนี่ยโดย สุจริตไม่สุจริตไม่ไปคดโกงหรือว่าไปเบียดเบียนผู้อื่นนะในความรู้ของอย่าง ที่เราฝึกฝนให้เกิดความชำนิชำนาญไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาดีได้ในทางนั้นแล้วก็จะเจริญงอกงาม ในการประกอบสัมมาอาชีพนั้นๆได้อย่างถูกต้อง ถ้าเราตั้งอกตั้งใจทำแล้วเนี่ย สิ่งนั้นนี่มันย่อม เกิดผลอย่างแน่นอน เราหวังเจริญในหน้าที่การงานเจริญในลาภยศสรรเสริญสุขสิ่งนั้นล่ะจะนำมาซึ่งความเจริญงอกงามในชีวิตของเราเมื่อเราประกอบอาชีพโดยสุจริตก็คือไม่ได้ไปคดโกงปล้นจี้ ฉ้อฉลโกงอะไรเข้ามาเบียดเบียน คนอื่นเขาได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของเราเนี่ยในการประกอบอาชีพนั้นๆนะ นั่นแหละพระพุทธองค์ถึงบอกว่า เป็นมงคลที่8เป็นผู้มีศิลปะในการ ประกอบอาชีพก็คือทางกายทางวาจาทางใจถ้าเราทำอย่างนี้แล้วไม่ขัดศีลขัดธรรมไม่ ขัดกับกฎหมายอาญาบ้านเมืองทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะนำแต่ความเจริญ ในชีวิตของเราถ้าเราประกอบอย่างนี้แล้วความเป็นมงคลในชีวิตของเรานั้นก็มี อยู่ตลอดเวลานั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วในมงคลนี้พระพุทธองค์ท่านบอกว่า มงคลที่8เนี่ยเราต้องเป็นผู้มีศิลปะมีวัฒนศิลป์ในตัวเองในการดำเนินชีวิตถ้าเราทำอย่างนั้นแล้วชีวิตของเราก็เจริญรุ่งเรืองไปยิ่งยิ่งขึ้นเองนั่นเองนี่ก็คือมงคลที่8เป็นผู้มีศิลปะในการใช้ชีวิตนั่นเอง คงจะเพียงพอแก่การ ปฏิบัติธรรมเราค่อยๆขยับขยายคลายสมาธิออกมา ต่อไปก็ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยจิตของเราเนี่ย ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายปู่ย่าตายาย พ่อแม่เราปรารถนาดีให้เขาได้มีส่วนอานิสงส์ผลบุญโดยพร้อมเพรียงกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชฌาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอาตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาราภุชาที่เกิดเป็นอันธชา ที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิดข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติสนิทกันทั้งคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด หันธรรมยังอุทิสนาทิตานกาทายโยปนามาเส
อิมินาปุญญกัมเมนะอุปาชาอุนุตาราจาริโยปาจารา
จะมาตาปิตาตายาตากาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพมมาลาจาอินทาจาตุโลภการาจาเทวตายาโมมิตามานุสาจามาชาตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกาตานิเมสุขัง
จติวิทัง
เกนตุกิปังปะเพทะโวมะตังอิมินาบุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากิปะหังสุระเพเทวตันุปาทานาเจตนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมามังนาสันตุ
สัพพทาเยวายัจ
จาชาโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโคริยามินามานาลพันตุโลกาสังฆาตุญจัง
วิเยสุเม
พุทธาธิปวาโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตาโรมะมังเตโสตา
มานุภาเวนะ
มาโรกาสังลพันตุมา กุศลบุญใด
กุศลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้
ขอกุศลผลบุญนั้น
ขอกุศลผลบุญนั้น
จงเป็นภวะ
จงเป็นภวะ
เป็นปัจจัย
เป็นปัจจัย
เป็นอุปนิสัย
เป็นอุปนิสัย
ตามส่ง
ตามส่ง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เกิดสติปัญญาญาณ
เกิดสติปัญญาญาณ
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ในคำสั่งสอน
ในคำสั่งสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงบรมสุข
จนถึงบรมสุข
กล่าวคือ
กล่าวคือ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันชาตินี้
และอนาคตกาล
และอนาคตกาล
อันใกล้นี้เถิด
อันใกล้นี้เถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขอฟัง วันทามิภันเตเจติยังสาพังสัพพทาธานิสุปฏิทิตังสาเรริกธาตุมหาโพธิพุทธรูปังสักลังสกากายสามนัสาวนัสาเจววันทาเมเตตถาคเนสยาเนธาเนขมเนจาปิสาปทา อุกาสวันทามิพันเตสาพังอปราทังขมัตเมพันเตมยากตังปุญญังสามินา อนุโมทิตาภะสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชา อาจาริยคุณังอหังวันทามิ รวมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ